สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหมึกกระดองพี่น้องหนวดหมึกกระดองอันนี้หั่นมาเรียบร้อยแล้วเด้อส่วนสิได้กินพี่น้องมันคายเครื่องเบิดแล้ว ตำแล้วก็ไปเฮ็ดอัน <laughs> ระบบ ลงระบบคอมใหม่ ตำหนวดหมึกสายพี่น้องส่วนโตมันก็หั่น ปาดข่อยท่านได้แสบปากเอ้ยท่านได้เศร้าแสบปากอยู่เด้อนี่ คือเป็นแต่เผ็ดแท้ละเฒ่า
อือฮึ
อืม หนวดปลาหมึก ฟังเสียง หน่อไม้สดต้ม หอมหอมพี่น้อง หายังเถา มันเชื่อมบ่ได้หรอ
อืมอ่าหูฟัง ไม่แซ่บนะ
มาก กินคำใหญ่บ่ได้
ขอโทษเด้อพี่น้อง
<laughs> มาครับมา
มาแต่มือ
มาแล้วนี่ทางนี้
อืม
ถึงซอยแม่เลยแล้ว
กลับนะ
ซอยนะ แสบปาก
ไปเสือกัน มันกินอ่างหนาไป
น้ำมันหวานหวาน พี่น้องที่สนใจอยากใส่ครีมน้ำแอลกะ พิมพ์เข้ามาสนใจมาเลยเด้อพี่น้องจ้า สำหรับพี่น้องที่เบิ่งใน YouTube กับเดี๋ยวแอลวางลิงก์มาให้คลิกเข้าไปในลิงก์เด้อพี่น้องแต่ว่าพี่น้องที่เบิ่งทางเฟซกับพิมพ์เข้ามาสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะ
YouTube ยังไม่ทันมีระบบดูด กินน้ำเนี่ย กินอ่างน้ำไหม สวัสดีครับผม มาแย่งกินกัน กินอ่างน้ำไหม
กินน้ำกันครับ ว่าแม่นยังเนาะพี่น้องเนี่ยของอยากกินอยู่เห็นแต่ว่าแสบปาก น้ำหมายแซ่บแบบ เหมือนเขาส่วนส่งส่วนซานส่วนซานค่ะ
อืม ขาดคนแย่งดิ กินบ่คัก
แม่
ปิดตะน้ำ อันนี้ไล่ออกเนี่ยตาน้ำกัน ใส่ก็มึกกระดองจ้ะ คนเทียนคนเทียนกันนะเด้อพี่น้องเด้อ ยังคัก
อร่อยมาก เอาปะ
นะครับ
อืม ทำไมอ่อนอ่อน แซ่บอ่ะ
อ่อนดีไหม อืม ตอนนี้ไหม
โอ้โหแม่เจ้า
ล้วนปากได้
โอ้โห
<laughs>
ไปกินปลาหมึกไปเจ้า มากิน
อืม ล้วนปากเลยพี่น้องเข้ามา อ๋อ หวานดีเนาะ
แซ่บ
สมกับพ่อกับแม่ส่งมาให้กินอยู่นะหวานครับ
แซ่บอีหลี ทำไมซดกับหน่อไม้ต้มมันต่างกันนะ หมายถึงเราไม่ถุงอ่ะนะ
อืม
ความหอม น้ำอยู่ไหนนะ
อืม
ยามใดสิซกสิเซาบ่อั่นแผลในปากนี่ก็ได้ กินหยังก็ยาก
อ่ะ เออมันเอียงนั่นนี่
เม็ดกระถิน
น่ะเอา
ครับ
พ่อบ่ อืม
พ่ออีหยัง
มา
บอกว่าครับนะ
มัน มา
คือเป็นแบบเนี้ย
นึกว่าแต่พ่อเนาะ พ่อกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ยังถือว่าบ่เอิ้นถามดอก
อืม ถามก่อนเนาะ โยนหินถามทาง
เป็นจ้ะ อืม เอ๊ะ เอาอยู่บ่
นึกว่าแต่ให้กินมะกอกนะ
บ่เห็นบ่ เบิด ยัง
เบิดคักมาเลยพี่น้อง
แซ่บพี่น้องจ้ะ
อืม อ่ะกินอ่างอ่ะเยอะหลาย
เห็นแล้วพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใส่ครีมเพื่อแอลใส่นอกจากอะฝากพี่น้อง เป็นสบู่หน้าขาวกับครีมหน้าใสหนึ่งชุดเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้ร่วมส่งเรียบร้อยเนาะพี่น้องพี่น้องทาง Facebook ทางแฟนเพจ Facebook ที่สนใจก็สามารถ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะจ๊ะส่วนพี่น้องที่ เบิ่งทาง YouTube กับ สามารถคลิกลิงก์เนาะเดี๋ยววางลิงก์มาให้พี่น้องจ้า เป็นไงเผ็ดบ่
บ่
<laughs> โอ้ข่อยแสบปาก
อืม
เอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
ไปแล้ว สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม